สวัสดีครับ วันนี้มีหนึ่งข้อแนะนำนะครับ ในการ เลือกซื้อแยมโฮมเมดนะครับผมมาฝากเพื่อนๆนะครับ นั่นก็คือ ให้เพื่อนๆดูที่การไหลตัวของแยมโฮมเมดนะครับผม ซึ่งเมื่อเพื่อนๆนะครับ ซื้อแยมโฮมเมด มารับประทานที่บ้าน ให้เพื่อนๆนะครับผม ลอง ยกขวดนะครับ แยมโฮมเมดนะครับผมขึ้นมาดู นะครับ เช่นขวดนี้นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า แยมโฮมเมดนะครับผม ลักษณะ การไหลตัวนะครับ ของแยมโฮมเมดที่ดีนะครับผม จะต้อง ไม่หนืดนะครับเกินไป และก็ ต้องไม่เหลวเกินไปครับผม ไม่หนืดเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่เหลวเกินไป เพราะเมื่อเพื่อนๆนะครับ นำแยมโฮมเมดนะครับ ไปทาร่วมกับขนมปังนะครับผม เขาจะสามารถนะครับ ทาได้ลื่นนะครับ แล้วก็ ทาได้ง่ายนะครับผม นะครับ ลักษณะคล้ายๆกับ แยมโฮมเมดนะครับขวดนี้ครับผม จะมีลักษณะนะครับ ไม่หนืดเกินไปนะครับผม แล้วก็ไม่เหลวเกินไปครับ ดังนั้น เมื่อเพื่อนๆนะครับ ซื้อแยมโฮมเมดนะครับผมมารับประทานที่บ้าน ให้เพื่อนๆนะครับ ลองยกขวด นะครับ แยมโฮมเมดนะครับขวดนั้นๆขึ้นมาดูนะครับ ในเรื่องการไหลตัว แยมโฮมเมดนะครับ จะต้องมีการไหลตัวที่ดีครับผม ไม่หนืดเกินไปนะครับ และก็ไม่เหลวเกินไป เพื่อทำให้นะครับ แยมโฮมเมดนะครับ ขวดนั้นๆที่เพื่อนๆนะครับ ซื้อมารับประทานที่บ้านนะครับ เป็นแยม โฮมเมดนะครับผม ที่มีคุณภาพดีครับผม